เจ๊งสวัสดีครับ ผม <laughs> จะพามาดูการซ้อมเต้นวันแรกของซิงเกิลผม เดี๋ยวเราไปชมกัน
ยอดวิวขึ้นเรื่อยๆ สมกับความทุ่มเทของหนุ่มสมิธ ภาสวิชญ์เลยค่ะ เพราะกว่าจะออกมาเป็นท่าเต้นใน MV สงหลงเสงเหลง หนุ่มคนนี้ตั้งใจซ้อมสุดๆ ใส่หมดตัวเปิดรับทุกท่าทุก step ที่คุณครูสอนทั้ง footwork ความม่วนจอยและแม้กระทั่งเอวหวานท่า signature ก็เก็บครบ เป็น MV แรกในชีวิตที่เจ้าตัวภูมิใจทุกขั้นตอน เลยอยากอ้อนให้แม่ยกทั้งหลายไปฟังและปั่นวิวเป็นกำลังใจให้เยอะๆค่ะ
สนุกมากสนุกมากไม่คิดว่าน่าจะยากขนาดนี้ครูคงคิดว่าผมเก่งมั้งแบบคิดมายากเชียแต่ดีครับอะไรท้าทายเนี่ยชอบครูถามว่าเฮ้ยสมิธมีท่าไหนไม่ self เลยอ๋อผม self ทุกท่าอยู่แล้ว กลัวแค่ว่าท่ามันจะเบาไปแค่หนึ่ง <laughs> คือมันจะมีความแบบโจ๊ะๆนิดนึงครับมันจะมีแบบ เอวโจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีความแบบหน้าฮานนิดนึง เราก็เลยแบบถนัดฝากเพลงแรกของผมด้วยนะครับกับค่าย BC Music ชื่อเพลงว่าสงหลงเสียงเหลงอยากให้ดูมากเพราะว่าแบบตัวผมเองผมเต้นแล้วผมยังสนุกเลยอะไรเงี้ยอยากให้ดูแล้วก็ลองไปเต้นตามน่าจะชอบ